อะไรอ่ะ ยุงเหรอคะ
ไม่รู้จะถ่ายใครก่อนเลย สี่คนสี่ทาง
ทางใครทางมัน
เออ ไม่เอาสิ
อะไรอ่ะ ไม่เป็นไรน้องก็จะเข็นแต่เขาเข็นไม่ไหวหรอกลูกรถมันหนัก
เอ้าทำไมอ่ะ <laughs> น้องพีไม่ดึงแล้วครับ คะ
ระวังนะ ระวังนะ
ครับ
มันมีตามนะพี่มา
เดี๋ยวมันมีกลัวเบบีหล่นนะสิมันมีต้องอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเออ
ฮึบ ฮึบ
อ่ะยังไง ระวังเดี๋ยวชนพี่นุ้ย น้องพีก็มันมีไม่ให้ดึงไงหนูดึงใบไม้เอามาทำไมตั้งเยอะเนี่ย ไม่ต้องเลยเราคนแรกเลยเนี่ย คุณเบสถามว่ากทมหนาวไหมก็เย็นขึ้นค่ะแต่ว่าไม่หนาวหรอก ก็อากาศเย็นกำลังดีแบบ ไม่ร้อนดีกว่าเรียกว่าไม่ร้อน เอ้ยพี่ทีไม่เอา ไม่เอาใช่ไหมมีจะได้ไปทิ้งเลยชนกันอย่างนี้ อ๋ออ่ะไม่เอาใช่ไหมครับเดี๋ยวมีเอาไปทิ้ง
ไหนนะเต้นแล้ว
ไม่ขับมาใช่ไหม
ได้ยินเสียงเพลงไหม พี่ นี่ ไหนอะไม่เห็นเต้นเลยเนี่ยเต้นแล้วไม่ปิดนะปิดแล้วมันเพลงหายเลยนะ
เออใช่สิใช่สิ
เพลงช้าไม่ได้สิต้องเป็นเพลงพ่อ นี่มีถอยหลัง <laughs> อัญญาไม่เห็นเต้นกับพี่เหรอ มาเต้นกับพี่มาเร็วมาเร็ว นี่ร้องด้วย <laughs>
เอ้ยอ้วน <laughs> เดี๋ยวผม เป็นไรกันฮะ โอ้ เล่นกันไปทะเลาะกันไป